ดูเรื่องของการท่องเที่ยวไปแล้วพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของการค้าตามแนวชายแดนกันบ้างนะครับเขาบอกว่าการค้าชายแดนตอนนี้เนี่ยมีมูลค่าเพิ่มขึ้นมาหลายเท่าตัวเลยนะครับทั้งที่แม่สอดจังหวัดตากนะครับแล้วก็ด่านที่จังหวัดเชียงรายหลังจากที่ทางลาวทางจีนทางเมียนมาเขาเริ่มมีการผ่อนคลายมาตรการโควิด สิบเก้า กันแล้วนะครับแต่ถ้าไปดูที่ด่านแม่สายที่จังหวัดเชียงรายตอนนี้ยังปิดอยู่นะครับการปิดของด่านแม่สายเนี่ยมันก็กระทบกับการค้าชายแดนหยุดชะงักมาสามปีแล้วแน่นอนว่ามันกระทบกับผู้ค้ารายย่อยด้วยครับ จังหวัดเชียงรายมีพรมแดนติดกับทั้งลาวแล้วก็เมียนมานะครับยังสามารถค้าขายสินค้าไปที่จีนด้วย ตามข้อมูลการค้าชายแดนห้าด่านถาวรด่านใหญ่ๆนะครับอย่างเช่นที่อำเภอแม่สายอำเภอเชียงแสนและอำเภอเชียงของเมื่อปีที่ผ่านมามีมูลค่าราวๆ แปดจุดแปด หมื่นล้านบาทนะครับแม้ว่าการค้าจะเพิ่มสูงขึ้นทุกด่านพรมแดนแต่ก็เป็นการขนส่งสินค้าข้ามประเทศครับแต่ว่าการค้าชายแดนโดยเฉพาะที่อำเภอแม่สายยังที่ยังติดอยู่กับเมียนมากับจังหวัดท่าขี้เหล็กด่านยังปิดอยู่ครับชาวไทยแล้วก็ชาวเมียนมาเดินทางข้ามแดนไม่ได้นะครับมันไปกระทบกับร้านค้ารายย่อยย่านเศรษฐกิจโดยเฉพาะในตลาดสายลมจอยและตลาดดอยเวาที่มีร้านค้ารวมๆแล้วเนี่ยประมาณ สี่ร้อย ร้านค้าด้วยกันครับพ่อค้าแม่ค้าที่แม่สายเขาลุ้นครับขอให้เปิดด่านแม่สายก็คาดหวังให้ฟื้นเศรษฐกิจของพื้นที่หลังจากที่มันซบเซามานานเกือบสามปีปากท้องของคนในพื้นที่ก็ได้รับผลกระทบไปเป็นจำนวนมากครับ
หายไปเป็นเท่าแล้วนะไม่มีเงียบมากเพราะตอนนี้เขาก็ลุ้นอยู่อย่างเดียวว่า
ครับ
ด่านพรมแดนอะเมื่อไหร่จะเปิดเพราะที่อื่นเขาเปิดกันหมดแล้ว
ครับ
ค่ะที่แม่สายที่เดียวเอง ยังไงก็ อยากให้ช่วยเปิดเร็วๆนะคะ
อืมถ้าถ้าหากยังไม่เปิดเป็นแบบนี้นี่ปุ๊บจะเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ทุกคนก็เหนื่อยอะค่ะเหนื่อยก็ต้องทนนะคะต้องก็ก็ต้องทนมาทนมาสามปีกว่าแล้วก็ต้องทนนะคะ
ตรงกันข้ามกับที่ตลาดค้าเจริญอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับบรรยากาศที่นั่นกลับมาคึกคักกันอีกครั้งหนึ่งจากถนนที่เคยโล่งก็กลับเต็มไปด้วยรถที่เข้ามาภายในตลาดครับขณะเดียวกันมูลค่าการค้าก็กลับมามีเงินหมุนเวียนภายในตลาดครับซึ่งบรรยากาศในลักษณะนี้ไม่ได้เห็นมานานกว่าสามปีแล้วรอยยิ้มของผู้ค้าในตลาดก็บ่งบอกถึงความดีใจที่มันเกิดขึ้นครับหลังจากที่การเปิดสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่หนึ่งอำเภอแม่สอดจังหวัดตากซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้พวกเขาเนี่ยกลับมาลืมตาอ้าปากกันได้อีกครั้งหนึ่งครับ
รอให้ถ้าด่านเปิด ถ้าด่านเปิด ก็รวมรวมแล้วรวมเสร็จก็รวมทั้งด้านการท่องเที่ยวก็หมื่นกว่าล้านค่ะสำหรับในเขตอำเภอแม่สายนะคะ หายไปหมื่นกว่าล้าน ดังนั้นเราก็ต้องรอให้ถ้าด่านเปิด ถ้าด่านเปิดนี่ก็คาดว่าคงจะเปิดได้เร็วๆนี้ คือทั้งหมดเนี่ยขึ้นอยู่สถานการณ์ทางเมียนมา รอทางเมียนมาอยู่ ฝั่งไทยนี้เราเปิดทั้งหมดอยู่แล้ว หายไปก็
มูลค่าการค้าชายแดนแม่สอดผ่านสะพานแห่งที่สองเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาเพิ่มสูงขึ้นมากกว่า หนึ่งแสนสามหมื่น ล้านบาทครับผู้ประกอบการนิยมนำสินค้านำมาส่งออกด่านแม่สอดเนื่องจากว่าท่าเรือย่างกุ้งไม่สะดวกในการให้บริการและแม่สอดก็มีศักยภาพสูงกว่าครับซึ่งเห็นได้ว่ามูลค่าการค้าผ่านด่านศุลกากรเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ขณะที่การเปิดสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่หนึ่งก็ทำให้การค้าในท้องถิ่นและระหว่างเมืองแม่สอดเมียวดีกระเตื้องขึ้นทำให้เศรษฐกิจกลับมาฟื้นตัวอย่างรวดเร็วครับ ข้อมูลจากด่านศุลกากรแม่สอดจังหวัดตากบอกว่าสินค้าส่งออกไปเมียนมาผ่านด่านแม่สอดเมียวดีอันดับหนึ่งก็คือเม็ดพลาสติกครับส่วนอันดับสองคือโทรศัพท์มือถือและอุปกรณ์โทรศัพท์ อันดับสามคือน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับโดยเฉพาะน้ำมันดีเซลส่วนมูลค่าสินค้าชายแดนผ่านสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่สองนะครับมีสัดส่วนจำนวนร้อยละห้าสิบสองและอีกร้อยละสี่สิบแปดผ่านตามท่าเรือท่าข้ามขนส่งสินค้าตามลำน้ำเมยครับ